สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพายวันชัยนะคะ เช้านี้ก็ พ่อควานจะพา พี่พายวันชัยของเรานะคะ ไปเข้าร่มนะคะ ก็กำลังเก็บโซ่เก็บอะไรอยู่นะคะ กินน้ำก่อนไหม ก็จะพาไปเข้าร่มนะคะ ไปอยู่ร่ม ฝนก็ไม่ตกมา 2-3 วันแล้วนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสแดดแรงนะคะ ตอนกลางวันร้อนมากเลยค่ะ ร้อนมากเลย
ครับสวยนะ
สวัสดีแม่ FC หน่อยครับ
ขานี่ครับขาค่อย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับ กินน้ำไหมครับ พ่อควานถือก่อน
แอบลงแกะ มาลง
โอ้ นี่พ่อควาน เปิดน้ำให้ก่อน
เดี๋ยวแม่ควานไปเปิดน้ำให้พี่วันชัยอยู่นะครับ ลุกขึ้น เดี๋ยวเราจะ น้ำให้พี่วันชัยกินก่อน ก็จะ ออกเดินเข้าร่มนะครับ น้ำก็ไหลแรง ควานก็ ออกแล้ว กำลังกินน้ำนะครับ ขวานไปเอาสายยางให้ อ๋อลูก
พ่อควานถือไว้รอนะคะแม่สิ
เก็บปอกลูก เก็บปอก
แม่ควานเปิดน้ำ
ปอกลูก ปอกปอกปอกไม่กินปอกบนสูง บนสูง สูงสิปะปะเก็บสูง
อาบน้ำซะหน่อยแต่เช้าเลย หันมาฝั่งนี้สิพ่อควาน พ่อควานหันมาฝั่งนี้ อาบน้ำก่อนนะคะแม่ FC ก่อนจะไป เข้าร่ม สวัสดีครับน้อย
ครับแล้วลูก
วันนี้ไม่มีผลไม้เลย ครับผม ไม่มีผลไม้ให้เลยวันนี้ อาบน้ำก่อนไป เข้าที่หลับที่นอนนะคะ วันนี้ไม่กินน้ำเลยตอนเช้า สงสัยอากาศจะ ยังไม่ร้อนนะคะยังไม่หิวก็เลยไม่ทานนะคะวันชัย โอ้ล้างหน้าให้ก่อนนะคะ ล้างหน้าก่อนแต่เช้าเลย นี่ก็ ออกเดิน3 วันแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ ดูยืนขานะคะ โอ้อารมณ์ดีมากเลยวันชัยเนี่ย
บอกลูก
กินไหมครับ เขาไม่กินนะคะ
บอกนุ่มๆไม่กิน
นุ่มนิ่มยังไม่ตื่นเลย
ตื่นแล้วเล่นโทรศัพท์
แล้วนั่นแหละ
เข้าร่มแล้ว
ไปแล้วไปเข้าร่มแล้วนะคะ เอาถือก่อนสิ เอาพวกควานพาชมบรรยากาศก่อน กินหญ้าก่อน อ้าว ชมบรรยากาศชั้นสูง
ก็ชมบรรยากาศนะครับ ที่วันชัยกินหญ้ารอแม่ควานไปปิดน้ำนะครับ กินหญ้าสวยๆก่อนนะครับ หอบแล้วลูก พี่วันชัยกินหญ้าก่อนนะครับแล้วก่อนเข้าร่มนะครับ ควานน้อยยังไม่ตื่นเลยไม่มีใครปิดน้ำให้นะครับไอ้แม่ควานต้องไปปิดน้ำก่อน วันชัยเขาจะกินหญ้าเร็วนะครับกินแป๊บเดียว ฟัง หญ้าสวยๆตอนเช้าก่อนนะครับก่อนเข้าร่ม
มาต่อกับแม่ควานเลยนะคะ ก็กล้องจะสั่นๆหน่อยนะคะ เลย ตอนเย็นค่อยอาบน้ำข้างบนอีกเนาะ ดูบรรยากาศนะคะแม่ FC เดินไปเข้าร่มแล้วตอนเช้านะคะ ล้างหน้าล้างตา ก็เตรียมตัวเข้าร่มนะคะพี่พายวันชัย ลมก็เริ่มดีแล้วนะคะ เพราะว่า ใบไม้ขึ้น ก็จะเป็นข้างเหมือนแม่ควานบอกนะคะ อันนั้นเป็นคุณยายบุญช่วยนะคะ คุณยายบุญช่วย อยู่ในร่มอย่างดีเลยนะคะ คุณยายบุญช่วย คุณยายบุญช่วย พี่วันชัยก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ คุณยายบุญช่วยจะได้ร่มดีกว่าวันชัยนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะ ของวันชัยต้นไม้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็ พอมีให้ได้อยู่ร่มอยู่นะคะ เดินอย่างสง่าเลยนะคะ ก็ไปตัดหญ้ามาไว้ให้แล้วนะคะ พี่วันชัย จัดเตรียมหญ้าไว้เรียบร้อยแล้ว ได้วางหญ้าไว้ให้ทานแล้วนะคะ มาถึงร่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้วันชัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนแล้ว
ครับเร็วครับสวยเร็ว
ดีสวยๆครับ
จากพนมเถอะวะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>